สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดน ต้องไปโดนฉบับใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะครับ อี พี แรกของปีนี้นี่เลย ผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับ นี่ร้านนี้ที่เห็นผีคนนี้ไม่ใช่เมียนะครับเฮ้ยน้องสาวก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเขาทำกันสดๆเลยเห็นไหมครับ นี่ น่ากินเชียวทำเป็นแต่ละคำแต่ละคำนะครับ แต่ละลูกแต่ละลูกแต่ละชิ้น
จริงๆบรรยากาศแบบนี้ผมคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าสิ่งที่สะดุดตาครับก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออันนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อปากิมนะครับจะอร่อยหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยจะอยู่ที่พนมสารคามเป็นที่แรกเลยอยู่ที่จังหวัดแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้านี้จะเหมือนต้นฉบับหรือเปล่าเพราะผมเคยไปกินที่พนมสารคามเดี๋ยวมาดูกันครับ รสชาติดีเลยหอม น้ำซุปต้มกระดูกหมู ใครจะชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานปรุงกันได้ครับปากหม้อก็จะเป็นจะเป็นไส้ต่างๆนะครับไส้ปากหม้อจะอยู่ในนี้ อืม ร้อน <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยเมื่อกี้จะสั่งเอ่อจะมีกุ้ยช่ายไชโป๊หวานหน่อไม้ผมชอบหน่อไม้มากหน่อไม้กินแล้วมันแบบ มันมันดีมันอร่อยนะครับ
โอ้ยถ้าแอบดูขนาดนี้เอาไปอ่าน
<laughs> กลัวลืมกลัวลืมชดไว้ <laughs> นี่น่าจะเป็นไส้ ไส้วันนี้อ๋อนี่จะเป็นไส้ หน่อไม้ ไม่ใช่อร่อยผมคนเดียวนะครับคนข้างๆก็อร่อยร้อนกำลังดีแล้วก็สดๆเลยครับอืมถือว่าใช้ได้ครับน้องคนนี้ก็อร่อยในคนนี้ก็อร่อยเห็นไหมกินกันแบบนี่มีมีรสอันนี้ด้วยมีน้ำข้นด้วยเออ
รวมๆถือว่าใช้ได้ครับถือว่าอร่อยราคาเริ่มต้นนะครับห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี่ก็จะคือจะได้ หนึ่งถ้วยนะครับพร้อมกับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอากระดูกหมูหรือตีนไก่หรือลูกชิ้นหรือหมู หมูเด้งซึ่งเลือกได้สองอย่างครับแล้วก็ จะใส่ตัว ปากหม้อได้ได้เจ็ดไส้นะครับที่นี่นะครับอยู่อยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ประตูกรุงเทพนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆงานโต้รุ่งงานวัดอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงสนามสุปะเตมีนะครับก็ ร้านเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มนะครับก็แวะเวียนมาที่ร้านนี้ได้เลยครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อปากิมนะครับ ต้องไปโดน